เอาเรามาดูการสืบพยานนะจ๊ะ วันนี้นะคะที่ศาลอาญาถนนรัชดาห้องพิจารณาคดี 902 หลังจากที่ศาลนัดสืบพยานโจทก์นัดแรก คดีมาตรา 112 คดีนี้หมายเลขนำออ่าง 1860/67 ซึ่งอัยการฝ่ายคดีอาญา 8 เนี่ยเป็นโจทก์นะคะ แล้วยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยในความผิดมาตรา 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ เหตุเกิดขึ้นเมื่อปี 2558 ทักษิณเนี่ยตอนนั้นให้สัมภาษณ์ทีวีเกาหลีใต้พาดพิงดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง และทักษิณซึ่งเป็นจำเลยให้การปฏิเสธ แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกไปสู้คดี โดยวันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มาวันแรกแล้ว เมื่อวานมาวันนี้แล้ว
อ้าว วันนี้วันที่สอง
วันนี้วันที่2เมื่อวานนี้มาแบบหลบเข้าหลบออกอ่ะ
อ่า
หลบเข้าหลบออก วันนี้นายทักษิณเดินทางมาฟังคำการสืบพยานวันที่2ตอน9โมงนะคะ วันนี้เห็นตัวไหมเห็นตัวไหมไม่เห็น
นั่นไง
นี่คือสมชายไหมนี่คือใคร
อ่า สมชาย อันนี้ภาพเมื่อวาน
อ๋อนี่ภาพเมื่อวานแต่นี่คือสมชายใช่ไหม
สมชายวงศ์สวัสดิ์
สมชายแฟนเจ๊แดงเหรอ
ตู้เย็นอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้โฮมโปรยอดไม่ค่อยดีนะสมชายช่วยหน่อย <laughs> โอ้ยสมชายมาแล้วเมื่อวานนี้
เออ ไม่รู้ไปซื้อตู้เย็นให้คุณเซนด้วยเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ฉันก็ว่าตู้เย็นมาจากเมืองไทยไง อะไรทีนี้เนี่ยนะคะวันนี้วินยัตชาติมนตรีทนายความส่วนตัวของคุณทักษิณก็สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นการสืบพยานโจทก์ก็คือฝ่ายอัยการนัดที่2โดยการสืบพยานโจทก์ทั้งสิ้นเนี่ยจะมี4ปาก แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใครส่วนพยานจำเลยเนี่ยจะเริ่มในอาทิตย์หน้า
อืม
อาทิตย์นี้ก็เป็นโจทก์ก่อนนะคะคืออัยการมี4คน
อ่า
อัยการว่ามา1 2 3 4อาทิตย์หน้าก็เป็นของจำเลย คำถามคือเมื่อวานหลังจากสืบพยานโจทก์นัดแรกเสร็จได้มีการพูดคุยกับคุณทักษิณไหมวินยัตบอกว่าได้คุยกันในฐานะทนายความกับลูกความและประเมินการสืบพยานของเมื่อวานแต่ยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องการเมืองกับทักษิณแน่นอน ซึ่งวินยัตยืนยันว่าคุณทักษิณจะเดินทางมาฟังการสืบพยานจนกว่าจะจบสิ้นกระบวนการพิจารณาอย่างแน่นอน ต่อมาเวลา 9:13 น.นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็เดินทางมาให้กำลังใจนายทักษิณเหมือนเดิมนะคะก็มาทุกวันนั่นแหละ
อืม
โดยคุยกับสื่อสั้นๆและยืนยันว่าเมื่อวานทักษิณไม่มีความเครียดใดๆกับคดีนี้และกรณีที่แพทองธารลูกสาวถูกมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่เครียดแต่นายสมชายยืนยันว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็มองว่ากรณีของอุ๊งอิ๊งนั้นเจ้าตัวเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่แล้วซึ่งผมมองว่าไม่มีอะไรเสียหายเลยเมื่อศาลมีคำสั่งออกมาแบบนี้เราก็ได้แต่น้อมรับอะไรบ้างที่ไม่เสียหายฮะคุณสมชายอายุอานามขนาดนี้แล้วต้องให้เราสอนด้วยเหรือว่าอะไรบ้างที่ไม่เสียหาย
อืม เป็นถึงข้าราชการอดีตข้าราชการระดับสูงด้วยนะเออ
เออ ไปถึงอดีตข้าราชการระดับสูงนะ
พูดแบบอุ๊งอิ๊งบอกว่าอะไรทำเต็มที่แต่อาจจะไม่ถูกใจบางคน
ใช่ใช่